อ่ะสวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่ชาก็ยังอยู่กันที่ร้าน ซี ยู Catcher นะครับ อยู่แถวเจริญกรุง สี่สิบสี่ นะ ตรงข้ามเซเว่นนะทุกคนอ่าแล้ววันนี้พี่ชาก็จะมาเล่นตู้ล่างเช่นเคย นี่ก็คือคลิปเต่า ตัวดักเต่านั่นเอง แต่มีปล่องเตี้ยนะทุกคน มาดูซิว่าพี่ชาจะคีบเหลี่ยมไหนให้ออกมาง่ายที่สุดนะทุกคน และตู้นี้นะพี่ชาว่า อืม
ตู้ manual หรือเปล่า
ตู้ดิจิตอลแบบนี้มันก็มี
ผมว่าน่าจะเป็นตู้ manual มาก่อน แล้วก็ถูกเอามาทำ
ถูกเปลี่ยนระบบกลายเป็น
เปลี่ยนระบบให้เป็นดิจิตอล
ตู้ขายสินค้าอัตโนมัติ
เขาเขาเรียกว่าตู้ผสมผสาน
อ่าเป็นตู้ผสมไปแล้ว
อ่าเป็นตู้ผสม
ใช่
ซึ่งเนี่ยเราเห็นว่าแต่ก่อนอะตู้ไม้อย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่
มันจะเป็นตู้
แมนนวล
ซึ่งเป็นทางที่พี่ชาร์ปถนัดมาก
ถนัดสุดๆอ่ะ
แต่ตอนนี้เขาอาจจะเปลี่ยนบอร์ดแหละเนื่องจากเวลาเล่นไปนานๆตู้มันไปนานก็อาจจะเปลี่ยนบอร์ดไปนะทุกคน
อ่า อืม
ก็เลยแบบตอนนี้ก็เป็นตู้ดิจิตอลไปแล้ว
ก็เป็นตู้จำหน่ายสินค้า
เออ
เช่นกัน
แต่ร้านบอกก่อนเลยสวยมาก
สุดๆ
ใช่เรามากรุงเทพเราบอกก่อนเลยว่าเรามาร้านนี้เป็นร้านแรกเลย
ใช่ มาร้านแรกเลย อยากมา
นะ พี่ชาร์ปเนี่ยพูดกับพี่วาฬเสมอเสมอเลยนะทุกคนว่าอยากมาเล่นร้านนี้อยากมาเล่นร้านนี้
เขาอยากไปซียูเขาอยากไปซียู
ร้านนี้อยากมาเล่นร้านนี้
เธอเข้ามาอ้อนทำเหมือนว่าองค์เธอเข้ามาตกหัวใจ
เออบอก
ไม่ใช่ไอ ซี ยู นะซี
บอกต
ยู ซียูนะ
บอกตลอดบอกว่าอยากมาเล่นร้านนี้อยากมาที่นี่วันนี้ผมจัดให้ตามคำขอด้วยการเดินทางที่
อืม
first class ที่สุดเดี๋ยวไปดูในคลิปนี้นะ first class มากแล้วเราก็มาอยู่ที่นี่
โอ้ first class
เล่นให้เต็มที่แ ล้วก็สอนทุกคนด้วยฝากด้วยเพื่อนช่องนี้ผมยกให้ละ
first class อ่าฮะ อืม แต่ชื่อช่อง
พี่วาฬคีบตุ๊กตา
เยี่ยม <laughs> โอเค เราคิดเลยดีกว่า มา เริ่มจากตัวใกล้ก่อนเลย ลองดูขาก่อน ฟับ ฮึบ เฮ้ย ขาแรงอยู่ ตัวนี้ก็สามารถเหวี่ยงได้เช่นเคย นี่ <laughs> ก็ยังจะเหวี่ยงจริงนะที่ธรรมดาก็ได้ง่ายๆอยู่แล้ว ยังจะมาเหวี่ยงพี่ชาร์ปจะเล่นเหวี่ยงให้ดูอีกรอบ เราต้องดูการเหวี่ยงเนี่ย เราต้องดูก่อนว่าจังหวะกดอะจะเหวี่ยงไปทางนี้แล้วกดหรือจะเหวี่ยงไปทางนี้แล้วกด เราก็ต้องดูสังเกตดูดีๆนะทุกคน พี่ชาร์ปจะเริ่มจาก อือหือเวลาหมด ปึ๊บ แน่การเหวี่ยงนะ เราจะมาบอกว่าพี่ชาร์ปจะลองเล็งมาทางนี้อ่าเล็งมาทางป่องให้มากที่สุดแล้วพี่ชาร์ปก็จะเหวี่ยงมาทางป่องแล้วลองกดดูนะว่าขาคีบมันจะเหวี่ยงไปโดนตุ๊กตาไหมโอเค ลองดู เหวี่ยงปึ๊บ อ่าโอเค อ่าโอเคนะเหวี่ยงมาทางเรานะแล้วขาตุ๊กตามันจะไปหาทิศทางเดียวกับตุ๊กตานะทุกคนเราเหวี่ยงอย่างนี้เหวี่ยงมาทางเราพอมันเหวี่ยงมาปุ๊บเรากดเลยปั๊บอ่ามันก็จะเข้าไปตุ๊กตาเลยแล้วแล้วเราถ้าตุ๊กตามันก็จะขึ้นมาแล้วมาเหวี่ยงทางนี้นะ มา นั่นไง ชนก่อน กดไวไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปั๊บไม่เข้า เราต้องแต่งก่อนแต่กี้ธรรมดาแต่งไปก่อน อุ้ยขาแรงขาแรงมาก แรงจริง ปึ๊บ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  ปึ๊บ ปึ๊บอือหือตีลังกาออกปองอ่ะ อะไรกันครับเนี่ย ฮึบ ฮึบอือหือ ฮึบ ฮึบอ้าวมาแล้วมาแล้วเริ่มมาแล้ว มาดีแล้ว ครับ อึ๊บ มาดีแล้วมาดีแล้ว
จะเวียงไหม
เออเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าจะเหวี่ยงดีไหมนะ อึ๊บเอ้ย อืม หืม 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 มันคงไม่ลงแล้วแหละ คงไม่ลงแล้วแหละต้องหยอดแล้วแหละ
นี่เอาตัวอื่นก่อนดิเอาตัวอื่นก่อนดิ
ตัวอื่นเหรอ
เออ
อืมได้ได้ได้ อืมเวียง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  ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเบี่ยงได้ว่ะ
เปลี่ยนได้ว่ะเปลี่ยนได้ว่ะ
ยังไงอันเนี้ย
เลยนะ
แล้วเนี่ย
ตัวนู้นก่อน
เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน
เอาตัวนู้นมาใส่ตัวนี้อีกทีนึง
เอาอีกอ่ะเอาเหรอโอเคโอเค
ตัวพร้อมกันแล้ว
ฮึบ เฮ้ยไปทางนู้น อืมคีบหัวค่อยๆออกมา ปึ๊บอ่าค่อยๆละค่อยๆมา ฟับ ฟึบ อะไรเนี่ย เกี่ยวคอกันหมดเลย
กดเลย กดสอง
กดสอง ได้
หัว
กดสองนะหนึ่งสองปั๊บ เอ้ย เอ้ย
อ้าว
เอ้ย อ้าว ได้ตัวเดียว เราต้องกดอีกทีใช่ไหม
ครับ
อ่าโอเคกดอีกทีหนึ่งนะ อ่าโอเคหมดโต้ทุกคน
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะ เอามาดูของดีกว่า นะเราก็ได้มาทั้งหมดสามเต่านะทุกคนเราก็มีไปให้น้องเรานะทุกคนเรามารับมอบกันเลยดีกว่านะครับเชิญครับเชิญครับ
ครับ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 
อ่า อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้ โอเคแล้วนี้เราก็ทำภารกิจให้น้องเราเสร็จแล้วนะเราให้น้องเต่าไปสามตัวนะทุกคน อ่า
ไปอยู่กับพ่อมันนะ โอเค
โอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนดีกว่าสวัสดีครับผม